นี่ท่านผู้ชมคะก็คือเราได้ถ่านมาแล้วนะ เป็นการเผาแบบใช้ไม้แห้งอย่างน้อยนะคะ ต้องตากไม้ไว้ให้แห้งสนิท1 เดือนขึ้นไปจ้ะแล้วก็ถุงก็ใหญ่ด้วยค่ะนี่ถุงใหม่ถุงใหญ่แล้วก็อัดแน่นไปด้วยถ่านเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เราไม่ยัดไส้นะ นี่ส่วนกาบนะคะ เราก็จะเก็บเอาไว้ใช้เองจ้ะนี่เราไม่ได้เอากาบใส่ลงไปในถุงนะ นี่สุดยอดเลยค่ะ ใครได้ไปโชคดีมาก นะคะถ่านก็จะเป็นลักษณะที่ไม่ดำเท่าถ่านที่เราเผาเตาแบบดินทั่วไปนะคะ แล้วก็กล้ามากเดี๋ยวเล็กจะพาไปดูเนาะนึ่งข้าวแล้วค่ะ คือเอาไปใส่แค่นิดหน่อยก็คือไฟจะกล้ามากเดี๋ยวพาไปดูจ้า ต่อไปมาดูการรีวิวการใช้ถ่านนะคะ นี่คือเราใส่ถ่านลงไปแค่นิดหน่อยดูค่ะ ความกล้าของไฟ นึ่งข้าวได้สุกไวมาก ทอดต้มนะคะ จะย่างก็ดีนะคะ คือมันจะไม่มีควันเยอะไม่เป็นอันตรายนะคะ ไม่มีสารทาเนาะแล้วก็เวลาจับเนี่ยมือไม่ดำมากนะคะ เดี๋ยวทีนี้ และก็จะพามาดูวิธีการเตรียมไม้นะคะ ในการเผาถ่านในครั้งนี้ก็คือเราใช้ไม้แห้งนะคะท่านผู้ชมเน้นใช้ไม้แห้งไม้ทุกชนิดนะคะ เน้นย้ำคือไม้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็น ไม้มะขามไม้ประดู่ไม้มะม่วงนะคะ แล้วก็ไม้ขี้เหล็กได้ทุกชนิดค่ะ ไม้อลางไม้ คือไม้ต่างๆเนี่ยตัดลงมาแล้วเราก็เอามา ตากแห้งก่อนนะคะ หรือจะหั่นไว้ได้เลย แล้วก็ให้ไม้แห้งเนี่ยใช้ระยะเวลาในการตากเนี่ยประมาณ1 เดือนนะ1 เดือนนะคะ ไม้แห้ง เวลาเราเผาออกมามันจะได้เกือบเต็มได้ออกมาเกือบ 90% ค่ะ ทีนี้พอเราหั่นไม้เรียบร้อยแล้วเราก็เอามาเรียงนะคะ เอามาใส่เตา เรียงให้ได้เยอะที่สุดให้แน่นที่สุดนะคะ เพราะว่าเวลาเราเผาอ่ะไม้ที่เหลือมันก็จะได้เยอะค่ะ ถ้ามีช่องว่างเยอะมันก็จะได้น้อยนะคะ เราจึงนำไม้เนี่ยมาหั่นแล้วก็อัดลงเตาเผาแบบถังแบบนี้นะคะ ก็คือให้แน่นที่สุดแบบนี้เลย นะ ของเล็กก็คือมี3เตานะคะที่เราจะเผาเนาะ คนเผานี่ก็คือเขาชำนาญแล้วนะคะท่านผู้ชมคือเผามา เป็น ร้อยๆครั้งแล้วนะคะ นี่เราจะเผากันตอนกลางคืนนะคะ ระยะเวลาในการดูไฟคุมไฟในการเผาเนี่ย ก็คือจะประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะคะ ไฟก็จะลุกแบบนี้แล้วก็จะมีพัดลมด้วยนะคะท่านผู้ชมคือมีไฟฟ้าในการเสียบพัดลมในการเป่าไฟเข้าไปนะคะ ไฟก็จะลุกตรงกลางนะคะ แล้วก็เดินใกล้ๆได้ไม่ร้อนนะคะ เห็นแสงไฟแบบนี้ไม่ร้อน เนาะระยะเวลาในการดูคุมไฟนะคะ 4-6 ชั่วโมง เราก็สามารถปิดเตาได้เลยจ้า เผาแบบนี้ดีก็คือควันไม่เยอะนะคะ ไม่รบกวนชาวบ้านนะ ก็จะเป็นเปลวไฟขึ้นแบบนี้ ไม่มีควันเยอะ ไม่รบกวนชาวบ้านนะคะ ดีมากๆเลย และถ่านที่ได้ออกมาก็กล้านะคะ ไฟกล้า แล้วก็ไม่ดำ ไม่มีสารทานะคะ สารทาจะเป็นสารอันตรายที่ทำให้เกิดมะเร็งเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดมาที่ภาพนี้ทิ้งไว้1วันนะคะ เพื่อความที่ว่าให้เตาที่เราเผานะคะ เย็นเย็นจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมดูถ่านที่เหลือค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลย นี่ค่ะ ใครสนใจก็ลองไปหาเตาถ่านแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมมาเผาได้เลย ไม่มีควันรบกวนแล้วก็ได้ไฟที่กล้าได้แบบบรรจุถ่านแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ ไม่ได้ยัดไส้นะ สวยมากเลยค่ะ ไฟก็กล้าด้วยนะคะ ท่านผู้ชมนี่ เผาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ ไม่พอต่อความต้องการจ้า ค่ะ ทีนี้ตัดภาพมาดูที่การเปิดเตาถ่านในครั้งแรกของเรานะคะ ท่านผู้ชม นี่เราจะเปิดดูก็คือ ก่อนหน้านี้ก็คือเราได้ใช้ทรายนะคะ หรือดินที่ผสมน้ำปิดรอบด้านบน ก่อนที่เราจะปิดเราต้องดูควันนะคะ ควันเนี่ยถ้าถ่านเผาได้แล้วมันจะเป็นสีใสนะคะ ปกติควันมันจะเป็นสีขาวๆหม่นๆเนาะ แต่ถ้าถ่านได้แล้วคือมันจะเป็นสีใสค่ะ ในการเผาถ่านแบบ Gasifier เนี่ย ก็คือเราจะได้ถ่านที่คุณภาพสูงมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเปิดกันนะคะว่าถ่านได้ขนาดไหนนี่ 90% ค่ะ ไม้ที่เหลือนะคะ นี่ได้ถ่านคุณภาพสูงมากนะคะ ใครสนใจระบบนี้ก็ไปติดตามได้เลยนะจ๊ะ